สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านลุงใจไข่ปิ้งนะคะ อ่า บิ๊กซีนครปฐมค่ะนี้ วันนี้ก็จะมานั่งกินไข่นะคะ เป็นของชอบอยู่แล้วนะคะนี่
เขาเค็มแล้วเค็มแล้วนี่
เป็นไข่ปิ้งที่ดังที่สุดในโลกนะตอนนี้เลย เราก็จะต้องมากินนะคะ
กินหลายรอบแล้วนี่
ใช่ แต่ว่าไม่ได้มานานมาก อันนี้เอาแบบไข่ตานีใช่ไหมคุณพี่
ใช่แล้วไข่ตัน
นี่ไข่ตานี อันนี้ไข่ลูกเท่าไหร่คะตอนนี้
หกบาทเหมือนเดิม
หกบาทนะคะ แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าล่ะ
สิบบาท
ไข่เยี่ยวม้าสิบบาท ไข่ไก่ก็คือหกบาทนะคะ อยากกินแบบไหนก็บอกได้เลยนี่ อันนี้แบบตานี ก็คือใช้มือจับก็รู้เลยว่าแบบไหน ไวมาก
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นมัดตู
อันนี้สุกแล้ว ให้นางเลือกไหม ก็คือนางจับทุกวันนางก็จะรู้ว่าไข่แบบไหนว่าเป็นแบบไหน อันนี้แบบตานี เมื่อกี้ก็สี่ฟองยี่สิบสี่บาทนะคะ
อยากกินเลยอ่ะ
อืม
อยากกิน ตานีลูกสาวอยากกินตานีได้เลย พี่เขาเมื่อยแล้วเร็วๆคือตัวเองจนเมื่อย
ยี่สิบสี่บาทนะคะ ถ้าใครผ่านมานะคะ แวะมาที่ บิ๊กซีนครปฐมนะคะ
เนาะ เมื่อวานนี้กำลังจะตอบ
อุ้ยนางทำไวมาก
ไปแบบไรเดียงสา
พอแล้วอีกคนไปไหนปกติมาสามนะ
อีกคนหนึ่งเข้าวัง
วาง
คุณแม่เข้าวังแล้ว
เขาวางไปถ่ายเลือดเพราะว่าเลือดไม่ค่อยดีช่วงนี้
เหรอ
กำลังกินยาอยู่แม่เอใช่ไหม
ใช่
เออ
อันนี้แบบเกือบเกือบสุกใช่ไหมคุณพี่
ได้เกือบสุด
เป็นตานีไง
อืม
น่ากิน
เว้ยตานีปลายหวีเหี่ยวนี่คือเป็นไข่ตานีปลายหวีเหี่ยวนะคะ นี่เราก็ได้แล้ว
ปรุงเครื่อง
นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไป ชอบพริกไทยเยอะ
อ๋อห้ามบอกชื่อเพราะไม่ได้สปอนเซอร์
ใช่ฝาเขียวฝาเหลือง โอ้ วิร้อนอ่ะ
ร้อนอยู่นะ
ดูสิ ความเยิ้ม
ไม่ร้อนเหรอ
เลิศ ก็มานั่งกินได้ ชอบเค็มชอบอะไรก็ใส่เข้าไป
มันมี story ในการกิน
ใช่ วันนี้จะกินสักสิบฟอง
พี่ใจได้ยินไหมสิบฟองนะ
ตายพอดี
ถ้าไม่ถึงนะ
<laughs> สิบฟองก็อ้วกพอดี อืม ร้อนอยู่
ทำไมมึงกินไข่แล้วมึงก็นั่งมองน้องไปอ่ะคืออะไรอ่ะ
จินตนาการ
อ๋อ
อืม
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
อร่อย
รับกี่ลูกดีคะยี่สิบสามสิบ
คนก็เริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ
<laughs> เอาอีกเอาอะไรอีก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะกิน ไข่เยี่ยวหมา หมดแล้วนะ ย้อน นี่คุณน้องสั่งอันนี้คุณน้องสั่งเป็นอะไรคะเนี่ย
อะไร มองพี่ทำไมลูก
อันนี้คุณน้องสั่งเป็นคาตานีเหรอ ไหน
น้องบอกไม่รู้เหมือนกัน
ชอบกินแบบประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบประมาณ
อ๋อ อ๋อแบบว่าเกือบ
ก็คือถ้าสมมติ
นี้
สุกใช่ไหม
ว่า
เกือบสุก
ถามพี่ใจสิถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ได้บอกพี่ใจก็ทำแบบไหนให้
มัดดู
มะตูมกับตาน
มาตูมกับตานี
ทำสำรองไว้แล้ว
อ๋อทำสำรองไว้แล้ว
อืม ก็จะมีแบบไหนบ้างพี่จ๊ะมีแบบไหนบ้างคะพี่
ขอมีลวกรอบอันดับที่หนึ่ง
พี่ใจจะพูดบอกต้องจี้หน่อย
อืม
ลวก อันดับที่สองเป็นวุ้น
เป็นวุ้น
ลวกวุ้น
อ่า
แล้วก็ตานีที่สาม
ตาน
ตานีที่สาม
ี
แล้วมะตูมที่สี่
มะต
มะตูมที่สี
ูม่
แล้วก็มาใกล้สู่ที่ห้า
ใกล้สุกที่ห้าแล้วก็ระเบิดเลยที่หก <laughs> เอ
ใกล้สุก สุกอะที่ห กระเบิดอะที่เจ็ด
อที่เจ็ดระเบิดเลย
ครั้งที่เราเรามาไข่ระเบิดจำได้
ไข่ระเบิดใช่ อันนี้มาทานบ่อยไหมคะเนี่ย
ค่ะ
มาบ่อยใช่ไหม
นานๆที
นานๆทีเนาะก็คือมันก็ได้ feel เนาะนั่งกินแบบนั่งกินไข่อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ชิว
ใช่ นี่
ๆคิดถึงสมัยเด็กๆ
นี่เด็กๆอันนี้
สมัยเด็กๆมีด้วยเหรอบ้านพี่ไม่เจอเลย
อันนี้คุณน้องอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
อยู่นครปฐม
อ่ะ
อยู่นครปฐมเนาะ ขอบคุณนะคะได้เลยจ้า นี่ลูกค้าก็เริ่มเริ่มทยอยมากันแล้วทุกคน เอาสุกนะคะเอากี่ลูกที่เอ่ย
สองลูกครับ
สองลูกมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตัวเอง
มา แซวแฟนน้องเขา
อันนี้ยังไม่ได้ต้มครับ
อ๋อยังไม่ได้ต้มใช่ไหม
เป็นไข่ดิบ
เออเป็นไข่ดิบ
ไข่ดิบ
อ๋ออันนี้ใส่ถุงกลับบ้านไปกินที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีถุงให้ใส่ซอสแล้วก็พริกไทยไป
แล้วก็มีน้องเขาจะไข่มาทำเป็นยางมะตูมที่นี่ด้วย
อืม
สองลูก
ขอเรียกลง สิบสอง
อันนี้นะคะ จะแบบไหนสั่งได้เลยจ้า
น้องบอกเอาไข่ของคนเมื่อกี้
เอาส่งสองไว้
ฮัลโหล
ยังไม่มีคนเดี๋ยวเย็นๆหน่อยก่อน
เริ่มมาแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มลายล้อมแล้วนะคะนี่
ในสี่ลูกค่ะ
สุกสุกใส่แก้ว
สุกๆใส่แก้วเลยนะคะอันนี้ อันนี้ก็มีอยู่แล้วกินได้เลย
เพิ่งขึ้นเมื่อกี้แหละ ร้อน
ใช่ร้อน ถ้าใครชอบ story แบบว่าที่มานั่งกินแบบนี้แบบว่ามันๆนะคะก็
กินแต่ว่าเดี๋ยวนั่งก่อน
ก็สามารถมาได้นะคะก็พิกัดก็บอกแล้วเนาะก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยคือ บิ๊กซีนครปฐมนะจ๊ะ
อยู่ด้านหลังโซนที่เขาขายของจริง
ใช่ด้านหลังโซนขายของตลาดนะคะ
อย่ามาหน้าปลูกข้าวเกี่ยวข้าวห้ามมา
อ๋อเขามีใจกลับไป กลับไปทำทำนา
ทำนาเขาขายไข่จนเขามีนาห้าสิบกว่าไร่นะ
เลิศจะตายเห็นไหมไข่ไข่จนมีที่นาห้าสิบไร่
มีบ้านอีกหนึ่งบ้านสไตล์ไหนนะ
อ๋อโรเดอร์
สไตล์โมเดิร์นเออ
โมเดิ ร์นการรู้จักการสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะจ๊ะ ที่ว่าชักโครกเป็นทองคำใช่ไหมพี่
นี่เร็วอ่ะ
นี่ทางนี้ก็ลุมกันกินไข่ไหม อ่ะ
เออพูดอะไรแปลกๆ
ดู ดูคุณพี่ก็ปอกไข่ไปก่อนนะคะ
เอาไข่ด้วยสองฟอง
ไข่ลวกอีกสองกลับบ้าน อันนี้แบบว่าลวกกลับบ้านนะคะสองฟอง นางก็จะจับแล้วนางก็จะรู้ว่าคือลวกแบบไหน
ทำไมชอบกินสุกมันสุกมันอร่อยอ่ะเรื่องมัน
อันนี้ก็หาแบบลวกอยู่นะคะ
ดีให้อามดู
ลูกค้าเริ่มมาลุมนางแล้วทุกคน ข้างหลังมาแล้วค่ะ อันนี้แบบว่าลวกนะคะ ฟองละหกบาทจ้า เขามีวิธีนะคะคอคอก็จะรู้ แล้วก็จะให้แก้วนะคะแล้วก็ถุงเอาไปใส่ซอสใส่พริกไทยอันนี้เลย อันนี้หกใบนะคะ
เท่าไหร่คะของมีอันนี้
สิบสี่
สี่ยี่สิบสี่ ขายดีมาก ก็คือแบบว่า มันได้ feel มันได้บรรยากาศทุกคนคือมานั่งล้อมนะคะแล้วก็ แคะไข่ไปกินไข่ไป
รสนี้มันใส่ใหญ่ ตอนนี้ สี่
เข้ามาอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งให้อามี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่ใจไข่ปิ้งไข่ปิ้งที่ดังที่สุดในโลกด้วยนะคะพี่ใจวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกูถ่ายคลิปนี้กูทำ ตัวใหม่ที่ถ่ายคลิปนี้
สวัสดีค่ะ